กับพี่เท่งครับมา รอบนี้หาไข่สุก
ไข่สุกครึ่งหนึ่งไข่ดิบครึ่งหนึ่งจะคละเคล้ากันไป
คิดว่า คละเคล้ากันแบบนั้น
สามสิบฟองเนี่ยนะ
ฮะ
สามสิบฟอง
แล้วทีนี้ ให้ให้เราหาใช่ไหม
ให้หาไข่
ถ้าเจอไข่อะไรถึงจะได้คะแนน
ไข่สุก
อ๋อเจอไข่ดิบไม่ได้คะแนน
ไม่ได้คะแนน
อันนี้เมื่อกี้ใครยกมาเนี่ย
ทีมงาน
ไม่ได้ไปดูไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ไปดูเคยเห็นแล้วไข่เนี่ย
รู้รู้จักไข่สุกไข่ดิบนะ
ก็รู้ดิ
ถ้าไข่ดิบจะสี
อ๋อนี่ดูไม่ออก
คุณเท่งอย่าพูดคำว่าดูไม่ออกสิ
ใครดูไข่ต้มไข่ดิบออก
ต้มต้มมันจะเข้มกว่าหรือว่า ไม่ต้มมันจะอ่อนกว่าอะไรเงี้ย
ไม่รู้
คุณต้องรู้ว่าคุณยกมา
ผมไม่ได้ยก
แต่มึงไปดูไง
ไม่ได้ดูกูเคยเห็นไข่แล้ว
หยิบไข่สุกมาใบดิ หยิบไข่สุกใบดิ
จะไม่รู้อันไหนอ่ะ อันนี้ลองดู
ลองดิ หยิบดิ ทำไมอ่ะ
โต๊ะไง
ก็ตอนตรงนี้ก็ได้นี่
ไม่แตกหรอก
เพื่อ
นี่
เนี่ยเขาเจอเลย
นี่นะ
เนี่ยเขาเจอเลย
เนี่ยถ้าเล่นแล้วก็มึงรู้ด้วยว่าไข่สุก
ไม่รู้
มึงไม่รู้มึงหยิบถูกได้ไงไรเท่ง
เอ้าก็ ก็หยิบมะม่วงไปไง
ไหนมึงหยิบดิบสิ
อ้าวสุกเนี่ย
เออเนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
เนี่ยเขาเล่นไม่ได้แล้วนะ
มึงทำตำหนิไว้ป่ะเนี่ยไอ้สีแดงๆอะไรพวกเนี้ย
ไงอะ
สุกกระดิบอะไรพวกเนี้ยเนี่ยไอ้ขีดๆอะไรพวกเนี้ย
ไม่มีไม่รู้เลย
ไม่รู้นะเล่นชัวร์ๆไม่เอา
อืม
คะแนนมันนี่มีมีมีรางวัลป่ะ
มีมีรางวัลวันนี้มีรางวัล
จักรยานผีสิง เมื่อวานได้จักรยานผีสิงไปคันจอดไว้หน้าร้านไม่มีใครขี่ด้วย เลื่อนรอบร้านเลย
มึงเข้าร้านแล้วเหรอ
ไปกินมาช่อนไงเอ๊ะเลย
มันพูดอะไรของมันเลยพูดไปยิ้มไป
เด้ง
ดิบกับสุกถ้าได้ถ้าได้สุก
ได้คะแนน
ได้คะแนน
กี่จุ่ม
นะ มา
โอ้มาเลยนะครับ แม่ขนาดผมไปอย่างนี้คุณคุณยังอย่างนี้เลยนะ คุณมาอย่างนี้แล้วอะ ก็มาเลย เออ
หนึ่งสอง
เอ้ยโอ้มาอีกแล้ว
มา
มาอีกแล้วมามาอีกแล้ว
มึงหยิบมึงหยิบก่อนเลยเอางั้นน่ะ มึงปัญหาเยอะมึงเนี่ย
ว่าสุกกว่านี้
ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ไงมึงจะรู้ได้ไงถ้ามึงรู้แสดงว่ามึง ไอ้วิทย์ นะ ส่งดนตรีเลยนะอ่ะทีนี้ผมบ้างนะ สุกมันจะเป็นยังไงว่าดิบมันจะเป็นยังไง
มันดูไม่ออกหรอก
อ่ะมา
คุณคุณสีเนี่ยคุณคุณ
นี่
อันนี้อันนี้ดิบ
เอาเหรอ
อืม
เออเออเออเปลี่ยน
อ่ะให้เปลี่ยนปะล่ะ
เอาเปลี่ยนได้
อ่ะได้
อันนี้ดิบนั่นน่ะต้องหยิบดิบนั่นน่ะ
เออ
แล้วเนี่ย
อันนี้สุก
เอาสุกไม่เอาเอาดิบเออนี่ดิบ
มันขุ่นอ่าอ่า
เออแต่สุกได้คะแนนนะ
ผมไม่เอาคะแนน จักรยานก็ไม่เอาด้วย
ดนตรีหน่อย
ตีมากข้างหลังอะไรกันเนี่ย
โอ้ โห นี่ทำทำอะไรนี่ทำไมต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นไงอ๋อ
โอ้ทรงผมทรงผมทรงผม
ผ้าถือว่าทำไมครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเช็ดดิ
มันเปื้อนอะไรแล้ว
อย่าเพิ่งเช็ด
เอ้าทำไมอะไรนี่
อย่าเพิ่งเช็ด
เหมือนเด็กวะ
รีบไปไหนแล้ว
เรื่องอะไร
คุณเอามาสิ
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรครับ ไอ้ตาผมใช่หรือเปล่า โอ้ตายแล้ว ตอบใจดีกว่า
ไม่ต่อตัวเองนี่ไม่เอาไม่ต่อตัวเองต่อตัวเองไง
อืมอ่ะ
เอาคนละที
ขอทีพร้อมกันเลย
โอ๊ย
เอา
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ๋อเดี๋ยว ไอ้โหน่ง ไอ้โหน่ง
อะไร
มึงเชื่อกูไหม กูว่าเราถูกวางงาน จะหมดแผงแล้วมีแต่ดิบ
โอ้ย ว่ามันแน่ๆเลยดูดิ ชัดเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยว
เอาใหม่
นั่นคือ
อะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวคืออะไรเนี่ย
รางวัล
อันนี้กูว่าเนี่ยถาดสุก
รู้ได้ไง
ไม่ใช่
โอ้
อ่ะ
เอามาทำไม เฮ้ยนี่สุก
เฮ้ย
นี่สุก
อ่าอ่าอันนี้อันนี้
เอาเอาจะเล่นต่อ
อันนี้เล่น นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไข่ไก่ตัวเมีย จากสวนคุณปัญญาไข่ไก่ไข่ไก่ตัวเมีย
เออ เออ
นี่เขาคิดว่าเราโง่ขนาดนี้เลยเนี่ย แกบอกไข่ไก่ตัวเมียด้วย
นี่เขาไม่นี่เขาไม่มาก็มีชื่อเขาด้วยเหรอ
ไข่ไก่ตัวแม่ที่จริงไข่ ไข่ไก่มันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียไข่ไก่
เออ
โดเมีย
ตัวเมียดิ
ก็ถูกแล้วไง
ก็ไก่ตัวเมียมันก็ต้องมีมีไข่ออกลูกเป็นไข่ไง
แล้วพูดอะไรอะไรใครคิดว่าเราโง่อะไรคืออะไร
ก็นี่ไงเขาเขียนว่าไข่ไก่ตัวเมียคือเขียนมาคือ
ก็ถูกแล้วไง
มันก็ถูกแล้วแต่มันมันไม่น่าเขียนมาบอกเขามองเราโง่หรือเปล่า
ใครมองเราโง่
โง่งั้นหรือ
ใครมองเราโง่อ่ะก็พูดชื่อไปเลย
คุณปัญญาไง
ถ้าเขาบวชตั้งชื่อเขาว่าไงถ้าเขาบวช
ท่านเจ้าคุณปัญญาพุทโธโนโบนัส